นิยายเสียง เรื่องอัศจรรย์แห่งชีวิต โดยอินทนิน ตอนที่ 22 หน้าที่การงาน วันเวลาผ่านไปล่วงเข้าปีที่ 3 หลังจากที่ทุกคนเรียนจบในระดับมหาบัณฑิต ทุกคนต่างมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ ไปตามวัยอันควร แต่ความรักความสนิทสนมกลมเกลียวมิได้จางหายไปแต่อย่างใด กลับมีมากขึ้นเป็นทวีคูณเท่ากับระยะเวลา ติ๊ดติ๊ดติ๊ด เสียงโทรศัพท์ที่วางไว้บนโต๊ะ ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยเอกสารกระจายอยู่เต็มโต๊ะ มือเรียวเอื้อมหยิบโทรศัพท์ แต่สายตายังจดจ้อง ตัวหนังสือที่กำลังอ่านอย่างขมักเขม้น ฮัลโหลหวัดดีจ้า แม่เพื่อนรัก เสียงปลายสายล้อเลียนเหมือนเช่นเคย ยายปาน คนปลายสายอย่างแก้วตาส่งเสียงดีใจ จนอุทานเสียงหลง โอ้ยคิดถึง หายเงียบไปเลย วันนี้ลมอะไรหอบสาวป่านคนงามให้โทรหาแก้วได้จ๊ะ ลมคิดถึงจ้า คิดถึงแก้วมาก คนพูดทำเสียงสูงบอกถึงระดับความคิดถึงปนขำเล็กน้อย ป่านเพิ่งจะคุยกับหนูนาและใบหม่อนเสร็จน่ะ เมื่อสักครู่นี้เอง เลยโทรหาแก้วต่อ แก้วสบายดีนะ ใบหม่อนบอกว่าแก้วงานยุ่งไม่ค่อยมีเวลา โอ๊ยก็ไม่เชิง แล้วเมื่อไหร่จะกลับมาสักที แก้วน่ะคิดถึงคิดถึง แม่กับพ่อของแก้วก็บ่นหาป่านตลอดเลยนะ คลิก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  ป่านหัวเราะชอบใจ ป่านเพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืนนี้เอง เช้านี้เลยโทรหาแต่เช้า อยากเจอเพื่อนๆมาก และคิดถึงสุดๆ มีของมาฝากด้วยนะ รับรอง ทุกคนต้องชอบแน่ๆ แล้วจะนัดเจอกันเมื่อไหร่ตอนไหน แล้ววันไหน ว่ามาเลย แก้วพร้อม แก้วตาเอ่ยตอบด้วยความดีใจ แหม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  ถามไม่เว้นช่วงให้ป่านตอบเลยนะหล่อน นัดเจอกันที่บ้านป่านนี่แหละ วันพรุ่งนี้เลยแล้วกัน ว่าแต่เอาเสื้อผ้ามาด้วยนะจ๊ะคุณเพื่อน แบบว่ามานอนค้างจะได้ เมาส์กันยาวๆนะ นะจ๊ะคุณเพื่อน เดี๋ยวป่าน รับเลี้ยงดูปูเสื่อทุกคนโอเค ได้ได้ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเพื่อน แก้วตารับคำเพื่อน พร้อมพลิกข้อมือดูนาฬิกา ใกล้เวลาประชุมทีมงาน แต่ยังขอเมาส์กับเพื่อนต่ออีกสักนิด เดี๋ยวพี่เปิ้ลจะขับรถพาพวกสาวๆมาถึงหน้าบ้านเลยนะจ๊ะ คุยกันเรียบร้อย มาพร้อมกัน คันเดียวน่ะดีที่สุด พรุ่งนี้เช้าเริ่มจากรับแก้วคนแรกตอน 7 โมงเช้า หนูนา 7 โมงครึ่ง สุดท้าย รับใบหม่อนตอน 8 โมง มาถึงบ้านป่านน่าจะประมาณ 9 โมงได้ ตามนี้เลยนะจ๊ะคุณเพื่อน จ้าไม่จอมวางแผน มาถึงก็ทำหน้าที่จอมวางแผนเหมือนเคยเลยนะคุณเพื่อน แก้วพูดพร้อมหัวเราะเล็กๆให้กับป่าน เค พรุ่งนี้เจอกันนะป่าน แก้วต้องเข้าประชุมแล้วบายนะจ๊ะ โอเคค่ะคุณเพื่อนแก้ว พรุ่งนี้เจอกัน ทั้งสองวางสายพร้อมรอยยิ้มของแก้วตาที่นึกถึงเพื่อน ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ป่านก็ยังสดใสร่าเริง คอยวางแผนทำอะไรต่างๆ ให้กลุ่มได้ครึกครื้นแบบนี้เสมอ สายตาเหลือบมองนาฬิกาอีกครั้ง จึงหยิบเอกสารสำคัญเพื่อเข้าประชุมงานทำโฆษณา แก้วตาทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายโฆษณาของบริษัทโฆษณายักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ใครๆต่างพากันสงสัยในการทำอาชีพโฆษณาของแก้วตา เพราะทุกคนจะรู้แค่ว่าเรียนทางด้านภาษาศาสตร์ เล่นดนตรีได้ ร้องเพลงได้ อย่างดีเลยทีเดียว ด้วยความขยันและมีความรับผิดชอบอย่างยอดเยี่ยม แก้วตาเรียนทางด้านโฆษณาของมหาวิทยาลัยผ่านทางออนไลน์ ทุกๆวันเสาร์จะเข้าชมรมเพื่อร่วมกิจกรรมและฝึกภาคปฏิบัติควบคู่กันไป เพื่อนสนิททั้งสี่สาวนั้นรู้ดีเลยทีเดียวถึงความขยันของแก้ว ก่อนจบหลักสูตรนี้1 ปี แก้วตาได้โอกาสจากรุ่นพี่ต่างคณะมาชักชวนให้รับงานการเขียนคอนเทนต์บ้างเล็กน้อย การทำสตอรี่งานโฆษณา ใครให้ทำอะไรแก้วตารับทำหมด ที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะมีความคิดว่าเป็นการฝึกฝนให้ตัวเองมีความชำนาญมากขึ้น และด้วยความเป็นคนที่ใส่ใจกับสิ่งที่ตัวเองทำบวกกับความรับผิดชอบ จึงมีผลงานเป็นที่น่าพอใจในหมู่คนที่ได้ร่วมงาน แก้วตาจึงมีความก้าวหน้าในอาชีพนี้มาก ประกอบกับมีความรู้ด้านภาษาที่ดี ทั้งฟังพูดอ่านและเขียน ในขณะเดียวกันเธอยังเป็นนักเขียนนิยายที่มีชื่อติด1 ใน 10 นักเขียนยอดนิยมพ่วงด้วยผลงานยอดเยี่ยมแบบเบสต์เซลเลอร์ ตลอดช่วงระยะเวลา2 ปีที่ได้ลงมือเขียน ส่วนร้านอาหารที่สี่สาวเพื่อนรักรวมตัวกันเปิดตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆนั้นปัจจุบัน ร้านอยู่ในความดูแลของหนูนากับใบหม่อน แก้วตาจะเข้าร้านเฉพาะเสาร์และอาทิตย์เท่านั้น นับว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์มากที่ผู้หญิงร่างบางคนนี้สามารถทำได้หลายอย่าง บางคนถึงกับตั้งคำถามเลยก็ว่าได้ว่า จะเก่งและมีความสามารถไปถึงไหน ทำหลายอย่างไม่เหนื่อยบ้างหรือไง แต่ไม่เคยได้รับคำตอบจากเจ้าตัวมีแต่รอยยิ้มกลับมาเพียงเท่านั้น สองเท้าบนส้นสูง3 นิ้วส้นเข็ม เดินเข้าห้องประชุมอย่างว่องไว ซึ่งตอนนี้ทีมงานทุกคนต่างนั่งรอคุยงานกันพร้อม กันพร้อมหน้า สวัสดีจ้าทุกคนมาพร้อมกันแล้วนะ มาเรามาเริ่มเรื่องกันเลยก็แล้วกันนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา แก้วตาเอ่ยทักทายทีมงานของตนพร้อมนั่งลงอย่างที่เก้าอี้ประจำของตัวเอง ทุกคนในทีมต่างทยอยนำเสนอเลือกในแต่ละส่วนที่ได้รับผิดชอบ ส่วนที่ต้องแก้ไขหรือต้องปรับเพื่อให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าและคอนเซปต์ของงานที่รับมาดำเนินการ พี่แก้วคะ ทีมงานฝ่ายสถานที่ได้แจ้งว่า ทางสถานที่ขอเลื่อนการถ่ายทำออกไป1 สัปดาห์เลยค่ะพี่หนึ่งในทีมงานพูดถึงปัญหาที่แก้ยังไม่ได้ โอ้โอ ขนาดนั้นเลยเหรอ เขาบอกหรือเปล่าว่าติดปัญหาอะไร ระบบไฟฟ้าขัดข้อง ช่างไม่สามารถซ่อมให้ใช้งานได้ตามกำหนดที่นัดกับทางเราได้ทันนะคะ ลูกน้องในทีมรีบรายงาน ส่วนอื่นๆของงานที่จะสะดุดไปด้วย มีอีกไหมจ๊ะ แก้วตาเสริมขึ้นสองมือประสานเข้าหากัน วางข้อศอกค้ำโต๊ะเพื่อรับฟังน้องๆ รายงานปัญหาพร้อมกันนั้น ก็ตั้งสติเพื่อคิดหาทางที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากงานให้ลุล่วงไปได้ งั้นนัดฝ่ายสถานที่ใหม่อีกครั้ง ทางเราขอเปลี่ยนจากแผนกที่ต้องรอขอย้ายสถานที่ถ่ายทำเป็นแผนกอื่น ที่มีพื้นที่หรือว่าภูมิทัศน์โดยรอบใกล้เคียงกัน พี่ว่าน่าจะแทนกันได้นะ แต่พวกเราอาจจะต้องทำงานกันยากสักเล็กน้อย อีกอย่างหนึ่งเราขอปรับออปชั่นในบางส่วนกับฝ่ายสถานที่ด้วยเลยก็แล้วกัน พี่คิดว่า งานจะออกมาดีได้เช่นกัน ไม่น่าจะมีปัญหานะ ทุกคนคิดตามที่พี่แก้วบอกทันไหมจ๊ะ ทุกคนต่างหันไปคุยโต้ตอบระดมความคิด จากนั้นจึงได้ข้อสรุปตามที่แก้วตาได้เสนอไว้ ส่วนฝ่ายประสานงานในทีม จึงขอเวลา1 วันในการติดต่อประสานงานเรื่องสถานที่ เพื่อไม่ให้งานล่าช้ามากไปกว่าที่ได้กำหนดไว้ตั้งแต่แรก หนูนัดจ๊ะ ช่วยประสานงานไปที่คุณกรองฝ่ายสถานที่อีกครั้งนะจ๊ะ บอกว่าเราขอใช้พื้นที่สำรองตามที่พี่แก้วเคยคุยและขอเอาไว้ก่อนหน้านี้ ขอวันเวลาที่สามารถเข้าดำเนินการได้ดี ที่ด่วนที่สุดด้วยนะจ๊ะ ได้ค่ะพี่แก้ว หนูนัดรับคำ ส่วนอื่นๆที่คุยกันมาทั้งหมด ก็ให้ดำเนินการได้ตามนั้นเลยนะจ๊ะ วันนี้วันพุธแล้ว งั้นพี่ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานและความคืบหน้าในวันพุธหน้าด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะทุกคน ปากพูดแต่สายตาคู่หวานของแก้วก็ส่งไปให้น้องๆทีมงานเพื่อเป็นการบอกไปในๆว่า ขอตามนี้และต้องเป็นไปตามกำหนดทุกคนมองตาของลูกพี่ของตนและพยักหน้ารับ ได้ค่ะพี่แก้วได้ครับพี่แก้วทีมงานทุกคนรับคำพร้อมเพรียงกันเยี่ยมมากงั้นก็ปิดประชุมเลยนะคะพี่แก้วมีอีก2กลุ่มที่ต้องคุยไปก่อนนะจ๊ะ หลังจากจบการประชุมกับทีมงานของตัวเองแล้วแก้วตายังมีนัดพบลูกค้าต่ออีก2โปรเจกต์ในแต่ละวันงานที่ต้องทำแทบไม่มีเวลาได้พักและด้วยความมุ่งมั่นขยันบวกกับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีเยี่ยมจนเป็นที่ไว้วางใจของเจ้านายระดับสูงเป็นอย่างมาก และเช้าวันเสาร์ก็มาถึงพี่เปิ้ลมารับสาวๆตามที่ได้นัดกันไว้ ทุกคนมาถึงบ้านป่านเร็วกว่าเวลาที่ได้นัดไว้ครึ่งชั่วโมง รถจอด ยังที่จอดรถของบ้านป่านเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีจ้ะทุกคนสี่สาว ผลัดกันสวมกอดไปมาด้วยความคิดถึงเพื่อนรัก หนูนาดันตัวป่านออกมองสำรวจเนื้อตัวเพื่อนๆปนหยอกเย้ากันตามประสา หมุนตัวหน่อยจะดูซิว่าอยู่ครบ32ประการไหมจ๊ะเพื่อนฉัน อะไรกันยีนาพูดอะไรนะ ว่าพลางเอามือตีแขนเพื่อนป้อย ที่มาพร้อมกับรอยยิ้ม ใบหม่อนวางฝ่ามือบนศีรษะขยี้ผมไปมา ปานประหนึ่งเพื่อนเธอเป็นเด็กน้อย จนป่านเอื้อมมือไปคว้าแขนเพื่อให้หยุดแหย่เธอพร้อมหัวเราะชอบใจกับสิ่งที่เพื่อนชอบทำแบบนี้เวลาล้อเล่นกันตลอดมา พี่เปิ้ลผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ของกลุ่ม ยืนมองน้องๆกอดกันจนคิดว่าถ้าไม่เบรกคงไม่ได้เข้าบ้านกันสักทีก็เลยขัดขึ้นว่า ยินดีต้อนรับดร.ปานชีวาธนโชติไพศาลกลับสู่ประเทศไทยอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนค่ะ พี่เปิ้ลกล่าวพร้อมยกมือสั่นไหวไปมาทั้งซ้ายขวาเป็นการต้อนรับทุกคนหันไปตามเสียงต่างหัวเราะชอบใจในการทำท่าของพี่อันเป็นที่รัก ยิ่งของสาวป่าน สาวป่านก็รับมุกทำท่าโค้งคำนับพร้อมย่อกายรับมุกเชิงล้อเล่นเช่นกันทั้งหมดจึงมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ของความสุขสดชื่นไปตามๆกัน พี่น้องคู่นี้เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยอีกตามเคยเลย ใบหม่อน สับพยอกเพื่อน เราจะยืนคุยกันตรงนี้เลยใช่ไหม ไม่คิดจะเข้าบ้านกันเลยหรือว่างั้นเถอะ แก้วตาพูดขึ้น พี่เปิ้ลได้โอกาสจึงพยักหน้าสนับสนุนคำพูดของแก้ว เออ ลืมไปเลย ไปไปเข้าบ้านก่อน วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ไม่อยู่บ้านนะคะ ท่านไปไหนละป่าน พี่เปิ้ลถามขึ้น พี่มีของอร่อยมาฝากท่านด้วยนะ ไปพักผ่อนขึ้นดอย2 อาทิตย์ค่ะ ไปกับเพื่อนๆของท่านนะคะ เดี๋ยวไปทานมื้อเช้ากันก่อน เราไปนั่งคุยกันต่อที่ห้องอาหารเลยแล้วกัน พูดแล้วก็หันไปหาพี่เลี้ยงที่ยืนอยู่ไม่ไกล พี่อุไรคะ ป่านรบกวนยกของพวกนี้ไปไว้ที่ห้องนอนป่านด้วยนะคะ ได้ค่ะคุณป่าน พี่อุไรจัดการให้นะคะ พี่เลี้ยงคนสนิทบอกพร้อมยิ้มรับ เมื่อเข้ามาถึงห้องทานข้าว ทุกคนก็นั่งกินอาหารเช้าได้สักพัก ป่านจึงถามเพื่อนๆถึงหน้าที่การงานของแต่ละคน เพราะหลังจากเรียนจบป่านบินไปต่อด็อกเตอร์ที่อังกฤษ และอยู่ที่นั่นนานถึง3 ปีเลยทีเดียว ตอนนี้ใบหม่อนเป็นอาจารย์สอนหนังสือในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองจบมา และดูแลร้านของพวกเรา รับแรงงานบ้างตามแต่รุ่นพี่และอาจารย์ในคณะจะส่งมาให้ หนูนารับเป็นอาจารย์พิเศษ มหาวิทยาลัยเอกชน2 แห่ง สอนสัปดาห์ละ3 วัน สอนภาษาต่างประเทศ ในสถาบันสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติสัปดาห์ละ2 วัน วันละ3 ชั่วโมง เวลาที่เหลือมาดูแลร้าน สองสาวจึงมีเวลาสลับกันมาดูแลร้านขายอาหารและขนมได้ และตอนนี้กิจการก็ไปได้อย่างดี ลูกค้าเข้าร้านแน่นทั้งช่วงเที่ยงและเย็น แก้วตานั่นทำงานทางด้านโฆษณา และปัจจุบันเป็นผู้จัดการฝ่ายโฆษณา ตอนนี้ก็รู้สึกว่างานหล่นทับตัวเยอะขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวก่อน คนอื่นป่านไม่สงสัยแต่ยายแก้วเนี่ยอยู่ๆทำไมถึงได้ ตกปุ๊ไปทำโฆษณาได้แถมไปได้ดีต่างหากเขาคุณเพื่อน ป่านขอแย้งการรายงานตัวจากเพื่อนๆ เริ่มจากรุ่นพี่ขอให้ช่วยเขียนคอนเทนต์ลงรายละเอียดสินค้าหลายแบรนด์ เป็นการนำเสนอทำได้สักพักก็มีแต่คนติดตาม ชอบสนใจและขอให้ช่วยงานให้หลายๆส่วนของงานทำโฆษณา จนได้ความรู้จากการลงมือทำและฝึกฝน พร้อมกันก็ได้รับการยอมรับจากพี่ๆและคนทำสื่อต่างๆ เป็นที่รู้จักกันของคนในวงการงานที่ทำจนรุ่นพี่ทั้งหลายให้ฉายาว่าพริกขี้หนู สุดยอดมากเพื่อนฉัน ช่วยคนอื่นทำงานจนได้ดี อะไรประมาณนั้น ป่านพูดขึ้นแซวขึ้น ไม่หรอกป่าน แก้วเขาก็เรียนด้านนี้เพิ่มด้วยเลยได้รับอานิสงส์จากการที่ได้ฝึกมากกว่าน่ะ คนขยันก็แบบนี้แหละ ใบหม่อนเสริมเพื่อน อีกอย่างนะ แก้วเขามีบุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาน่าฟังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี บวกกับมีความคิดสร้างสรรค์ ในการทำงานด้วยก็เลยส่งเสริม เพื่อนให้ได้รับอะไรที่ถูกต้องตรงทางมากกว่าน่ะ หนูนาขยายความในส่วนที่เป็นบุคลิกส่วนตัวของแก้วตา คนถูกชมนั่งฟังนิ่งตักอาหารเคี้ยวตุ้ยตุ้ย อมยิ้มไปพลางเพราะไม่รู้จะพูดอะไรปกติก็พูดน้อยอยู่แล้ว พี่เปิ้ล ผู้ที่มีความรักและความผูกพันกับน้องๆเสมอมาตอนนี้ เข้ารับตำแหน่งเป็นผู้บริหารช่วยงาน กิจการอสังหาริมทรัพย์ของที่บ้าน หลังกลับมาจากเรียนและศึกษางานที่อังกฤษถึง2 ปี ดูแลงานครอบครัวทางด้านคอนโดมิเนียมหลายระดับ จะมีรับเป็นอาจารย์บรรยายพิเศษบ้างในกรณีรับเชิญบรรยายด้านอสังหา เป็นครั้งคราว ถึงแม้จะมีงานอยู่ไม่กี่อย่างแบบนี้ แต่นางไม่เคยว่าง เพราะแค่ดูแลคอนโดหรูกว่า 5-6 โครงการ ก็แทบไม่มีเวลาแล้วที่สำคัญ ว่างเมื่อไหร่พี่เปิ้ลก็จะพาเพื่อนๆมานั่งกินอาหารที่ร้านกับน้องๆเสมอๆเลยทำให้ความผูกพันที่มีต่อกันไม่ห่างหายไปไหน เหนือสิ่งอื่นใดในความรักความผูกพันนี้ก็คือ แก้วตาน้องรัก เป็นคนรักของบุคคลอันเป็นที่รักของตนและครอบครัว อย่างหมอพีมอีกด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ทั้งพี่และน้องยังเป็นสุดที่รักของบรรดาคุณพ่อและคุณแม่ของแต่ละบ้านไปตามๆกัน หลังจากพูดคุยกันหยอกล้อกันบ้างตามประสา ป่านก็อดถามถึงชายหนุ่มหรือหนุ่มสุดหล่อที่ไม่พูดถึงคงเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือหมอพีมสุดหล่อนั่นเอง พี่เปิ้ลคะ พี่หมอของป่านละคะ เป็นไงบ้างสบายดีไหมคะ ป่านพูดผิด พูดใหม่ได้นะ หนูนาแซวขึ้น ป่านพูดอะไรผิด ไม่มี พูดไปก็ทำหน้าบ้องแบ๊วไป แหม พี่หมอของป่าน ใบหม่อนแซว พร้อมหัวเราะกิ๊กคัก ตัวจริงของพี่หมอเขานั่งทำหน้านิ่งอยู่ตรงนี้ ป่านไม่เห็นเหรอ เออ ป่านลืมตัวเลย เอานานานๆจะสมอ้างกับเขาสักที พี่เปิ้ลหัวเราะพลางส่ายหัวแต่ก็บอกถึงความเก่งกาจของญาติตัวเอง ตอนนี้พี่หมอดูแลคนไข้ที่โรงพยาบาลในเครือ ที่คุณพ่อพี่หมอถือหุ้นอยู่ ส่วนกิจการงานของที่บ้านจะอยู่ในส่วนของผู้บริหารด้วย อยู่โรงพยาบาลอาทิตย์ละ3 วันเวลาไหน หรือว่าไหนไม่รู้ ส่วนงานที่บริษัทที่พี่หมอเคยเป็นรองประธานช่วยงานคุณพ่อตั้งแต่สมัยเรียน ตอนนี้นั่งแท่นตำแหน่งประธานแทนคุณพ่อมาได้2 ปีแล้ว งานยุ่งพอสมควรน่ะ ถึงจะยุ่งแค่ไหนนะพี่หมอก็มีเวลามาให้ยายแก้วได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายไม่ขาดตกบกพร่องเลย ใบหม่อนเสริมทำเอาคนถูกพาดพิงหน้าแดงเขาเรียกว่า รู้เวลารู้หน้าที่หนูนาเสริมทุกคนพากันหัวเราะมีแต่แก้วตาเท่านั้น ที่นั่งฟังและอมยิ้มน้อยๆเท่านั้นอดภูมิใจให้กับตัวเองไม่ได้ที่ตัวเองมีคนรัก มีคนที่รักตนอย่างพี่หมอขณะที่คุยกันเสียงโทรศัพท์ของแก้วตาก็ดังขึ้นทุกคนจึงหยุดคุยเพื่อให้เพื่อนได้รับโทรศัพท์ก่อน สวัสดีค่ะพี่หมอแก้วตารับสายและทักทายไป แก้วอยู่บ้านไหมเย็นนี้จะแวะไปรับออกมาทานข้าวหนึ่งครับ แก้วอยู่กับป่าน แก้วอยู่บ้านป่านค่ะป่านกลับมาจากอังกฤษแล้วค่ะพี่หมอ หันหน้าไปหาเพื่อนบอกให้รู้ว่าปลายสายถามถึงอยู่คนถูกพูดถึงเลยแทรกการสนทนาขึ้นไหนไหนพี่หมอเหรอป่านขอคุยด้วยหน่อยสิแก้วคิดถึง พูดแล้วก็ยื่นมือขอรับโทรศัพท์เพื่อนไม่รอช้า พี่หมอรอสักครู่นะคะยายป่านอยากคุยด้วยพูดจบก็ยื่นโทรศัพท์ให้เพื่อนทันที สวัสดีค่ะพี่หมอคิดถึง ลากเสียงจนยาวพลางเอามือป้องปากหัวเราะคลิกคลิก ป่านกลับมาแล้วเหรอดีใจจังคิดถึงเช่นกันครับ พี่หมอพูดขึ้นป่านสบายดีนะกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ป่านกลับมาถึงได้2 วันแล้วค่ะเลยถือโอกาสนัดเจอกับสาวๆที่บ้านป่านวันนี้นะคะพูดจบจึงถือโอกาสชวนมาทานข้าวด้วยกัน พี่หมอแวะมาทานข้าวที่บ้านป่านเย็นนี้ได้ไหมคะสะดวกไหมคะจะได้คุยกันยาวๆวันนี้สาวๆเขาค้างบ้านป่านกันค่ะได้ครับงั้นเดี๋ยวพี่ตามไปสมทบกันที่บ้านป่านแล้วกันนะครับ ได้ค่ะ ขอบคุณพี่หมอนะคะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับว่าแต่พี่กินจุนะ ไม่มีปัญหาค่ะอาหารที่บ้านป่านมีเยอะค่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าพูดไปก็ขำไป เดี๋ยว คุยกับแก้วต่อนะคะป่านไม่รบกวนแล้วล่ะค่ะ ครับ ป่านส่งโทรศัพท์คืนให้เพื่อนแก้วตาจึงทำท่าขอตัวเดินออกมาคุยนอกห้องเป็นการส่วนตัว แก้วตาคุยกับพี่หมอพีมอีกสักครู่จึงวางสายแล้วกลับเข้ามาคุยกับเพื่อนเพื่อนต่อ ช่วงเวลาผ่านไปมื้อค่ำก็มาถึงทุกคนกำลังจัดเตรียมอาหารทั้งคาวและหวานมื้อค่ำขึ้นโต๊ะอาหารเสียงรถยนต์ก็ดังเข้ามาให้ได้ยินเป็นการบอกว่ามีสมาชิกใหม่มาเพิ่มในการรับประทาน มื้อค่ำตามคำชวน ป่านจึงวางมือออกไปรับบุคคลที่มาใหม่ น่าจะเป็นพี่หมอ เดี๋ยวป่านออกไปต้อนรับก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่หมอ ยกมือไหว้คนที่เพิ่ง จะมาถึง แล้วนั่นพี่หมอซื้ออะไรมาคะเนี่ย หิ้วมาหลายถุงเชียว มาค่ะป่านช่วยถือบ้าง พี่แวะอตก พี่แวะอตกครับ ทางผ่านก่อนมาถึงบ้านป่านน่ะ นึกขึ้นได้ว่าป่านชอบทานทุเรียนกับข้าวเหนียวปลาแห้ง ไปอยู่อังกฤษตั้งนานคงไม่ได้กินของพวกนี้แน่ๆ คนเป็นน้องยิ้มแฉ่งให้คนเป็นพี่รู้สึกปลื้มใจในความใส่ใจของพี่หมอที่ไม่ลืมว่าตัวเองชอบกินอะไรบ้าง ป่านขอบคุณมากค่ะ ปลื้มใจอ่ะ ไม่คิดว่าจะกลับมาแล้วจะได้ลิ้มรสของชอบและของโปรดเร็วขนาดนี้ โอ๊ย ปลื้มค่ะปลื้ม อุ๊ยหมดแต่ปลื้ม เชิญด้านในเลยค่ะ สาวๆกำลังตั้งโต๊ะพร้อมรับทานแล้วค่ะ เมื่อเข้าถึงห้องทานข้าวทุกคนจึงได้สวัสดีพี่หมอ เชิญให้นั่งเพื่อรอทานอาหารส่วนป่านนำของที่หมอซื้อมานำไปให้คุณแม่บ้านจัดใส่จานมาให้ตน มื้ออาหารค่ำผ่านไปอย่างเรียบร้อยทุกคนเปลี่ยนมานั่งคุยกันที่ห้องนั่งเล่น หมอพีมคุยถึงงานของตัวเองให้น้องๆฟัง เพราะทุกคนตั้งคำถามมากมาย ให้ตอบด้วยความอยากรู้ ส่วนตัวป่านนั้นก็พูดถึงความตั้งใจของตัวเองที่ต้องการจะเปิดสถาบันทางด้านภาษาแบบแนวใหม่ให้ทันยุคทันสมัย รวมทั้งมีแบบสอนออนไลน์ด้วย และรวมไปถึงเปิดฟิตเนสแบบ sport club แต่คงต้องมองหาทำเลที่ดีเพื่อความเป็นไปได้ในธุรกิจที่ตัวเองจะทำและทั้งหมดต่างถ่ายทอด หน้าที่การงานรวมถึงปัญหาในงานของทุกคนให้กันและกันได้รับฟัง จบตอนที่ 22 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ